แล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเอียงเธอจะรักแค่เพียงแต่ฉัน ขอจะขอแลกกันทำได้ไหม
อ๋อ BEERREMIX
สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนในเรื่องในการทำเพลง thairemix นะครับ thairemix นะครับ สามารถ เราจะเอาเสียงออกอย่างเดียวนะครับ ให้เป็นเสียงเพลงนะครับของไทยรีมิก
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน
นี่นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าแยกเสียงออกยังไง เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปวิดีโอไว้ให้ว่าถอดเสียงเนื้อร้อง เอ ไอ นะครับ มันจะขึ้นหน้านั้นเข้ามาแล้วก็สามารถโหลดมาได้เลย
ถ้า
ผมได้ตัวเนื้อเพลงมาแล้วนะครับ กดแท็กที่ห้านะครับ แท็กที่ห้านะครับ ไม่มีอาการไม่มีเมาส์ขอโทษทีนะครับ เรามาดูหน้า master นะครับ เราใส่อะไรบ้าง นี่ใส่ตัวนี้นะครับ ซาวนี่
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้ว
reverb นี่ reverb ด้วยนะครับ
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร
อย่างที่สองนะครับ เราไปหาตัวนะครับ เพลงนี้คีย์ A major นะครับ เราจะใส่ A major เข้าไป sample ชุดใหม่มีนะครับ ถ้าใครสนใจบอกได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูคีย์นะครับ A นะครับ เราอยากให้เป็น major นะครับ มาตรง pitch นะครับ ลดตรงนี้นะครับ ลดประมาณสัก สามสิบ เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาจะมาใส่กระเดื่องนะครับ กดคัดลอกนะครับ คัดลอกนะครับ พอถึงท่อนแปดเราจะปล่อยไว้
แล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน
อย่างที่สองนะครับ โคเบล โคเบลนะครับ
แล้วเธออย่าเลว
แคปนะครับ
แล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร
เหมือนเดิมนะครับ ดูคีย์หมดทุกอย่างเลยนะครับ ว่าเราต้องใส่คีย์ G ไหน G ไหนนะครับ
แล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน
อย่างที่สองนะครับ เราจะใส่เบสนะครับ กด Ctrl เอฟ แปด เราไม่รู้คีย์นะครับ เราจะตัดไปตอนใส่คีย์เลยนะครับ B อย่างแรกนะครับ ให้เราไปสามคลิกนะครับ แล้วกดลูกบวกนะครับ ให้เราหาคำว่า both bass นะครับ both bass นะครับ นี่นะครับ อยู่นี้นะครับ กดเข้าไป หมุนไปทางขวานะครับ ให้สุด มิดหมุน หมุนไปทางซ้าย ไฮหมุนไปทางซ้ายนะครับ แล้วให้เราไปกดเลือกตรงนี้นะครับ เป็น both bass B แล้วมาพบกับผมตอนเขียนเสร็จนะครับ อ่านะครับ ผมจะเขียนคอร์ดประมาณนี้นะครับ เขียนคอร์ดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เรา Copy นะครับ Copy หมด Ctrl A นะครับ ให้ขึ้นสีแดงลดมาแล้วเขียนวิธีเขียนเบสนะครับ คัดลอกนะครับ เขียนเบสนะครับ เขียนเบสประมาณนี้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายเราก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ อย่างที่สองนะครับ
ก็จะ รักแล้วเเธออย่าแล้วเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร
อย่างที่สองนะครับ ให้ให้เราทำช่องอันนี้ pattern ที่หนึ่งใช่ไหมครับ pattern ที่หนึ่งจะสีแดง pattern ที่สองจะสีแดงเหมือนกันนะครับ ให้เรามา pattern ที่สองนะครับ ทำเป็นแบบนี้ pattern ที่สี่เหมือนกันนะครับ หกเหมือนกันครับ อย่าลืมนะครับ เว้นอันอันหนึ่งเปลี่ยน เว้นอันหนึ่งเปลี่ยนนะครับ แค่นี้นะครับ สำหรับเดินเบสนะครับ
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าแล้วเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน ถ้าฉันรักแล้วเธอ
โอเคนะครับ แล้วเรามาฟังดูครับ
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าแล้วเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเอียงเธอต้องรักแค่เพียงแต่ฉัน ก็จะขอแลกกันทำได้ไหม
อย่างที่สองนะครับ เราจะ หา vocal มาใส่นะครับ
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าแล้วเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเอียงเธอต้องรักแค่เพียงแต่ฉัน ก็จะขอแลกกันทำได้ไหม ถ้าฉัน ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าแล้วเธอจะร้ายแล้วมาจาก
เอาลมมาใส่นะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ ให้ลมใส่นะครับ ใส่ทั้งสองอันเลยนะครับ อย่างที่สามนะครับ Ctrl เอฟ แปด เหมือนเดิมครับ ให้เรา หาอันนี้นะ เอ่อ เป็นโนนะครับ มาคลิกอันที่สามนะครับ กดลูกบวกนะครับ เราจะหาเป็นโน เป็นโน เปียโน เปียโน หาจากไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นปลั๊กอินนะครับ เป็นโนนะครับ ของผมจะใช้ Nexus สาม นะครับ คัดลอกนะครับ ให้ไป button ที่สี่นะครับ มันจะมีเขียนว่า Both Bass อยู่ข้างบนนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น Nexus สาม นะครับ เพื่อให้เป็น pattern ของเรานะครับ ลบนะครับ ลบออกเหลือแต่อันแรกนะครับ แล้วให้เราลากนะครับ เป็นเหมือนเหมือนเป็นโนนะครับ
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเล
คลิปมีสอนแล้วนะครับ เรื่องเปียโนว่าเขียนยังไงมีสอนอยู่นะครับ ไปเปิดดูได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนมันไปเลย
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน
A major นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ว่าเขียนยังไง ให้ไปเปิดดูอันเก่านะครับ อันเก่ามีสอนบอกอยู่นะครับ คลิปเก่าๆมีสอนบอกอยู่นะครับ สามารถไปดูได้เลย
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน
สี่ห้า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราลดมาเหมือนเดิมนะครับ ทำอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนตามที่คลิปผมบอกนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ เป็นโนนะครับ
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเอียง
ต่อไปนะครับ เขียนเมโลดี้ตามเนื้อร้องนะครับ คลิปเก่ามีนะครับ สามารถเปิดดูได้เลยนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ Next สองนะครับ
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเอียงเธอจะรักแค่เพียงแต่ฉัน ก็จะขอละกันทำได้ไหม ถ้าฉัน